สำนักหยุนไห่เริ่มแสดงสัญญาณของการเสื่อมถอย ไม่มีผู้มีพรสวรรค์ และไม่มีใครมารับช่วงต่อ หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่นานสำนักจะถูกล้างบาง ถึงแม้ตอนนี้จะดูเงียบสงบ แต่ความจริงแล้วมีพลังยิ่งใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด และรอโอกาสจะลงมือ เมืองหลวงกำลังจัดตั้ง สถาบันศักดิ์สิทธิ์หิมะจันทรา ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดี หวังว่ายังพอมีเวลาที่พวกเขาทั้งสองจะเติบโตทัน ข้าสู้เจ้าไม่ได้เลย ยินดีด้วยที่ได้เข้าเป็นศิษย์สายใน อย่าถือสาเลย ข้าแค่ใช้ประโยชน์จากจิตวิญญาณของตัวเองก็เท่านั้น ขอบคุณนะ เห็นไหมล่ะ ข้าไม่ได้ขายหน้าเลย
ไม่เลว พลังของเขาทำให้เขาไร้เทียมทานในระดับเดียวกัน เว้นแต่ว่าจะเจอคนที่มีพลังเหมือนกัน หรือมีพรสวรรค์สูง
โอ้ งั้นข้าจะอยู่ดูด้วย
เผื่อได้อะไรบ้าง ข้าก็ตั้งใจจะดูการต่อสู้ที่เหลือ เผื่อได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วเจ้าล่ะ การต่อสู้ที่ตามมาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลินเฟิงเลย แต่เขาก็ยังคงดูการต่อสู้ทุกครั้งและเรียนรู้จากพวกมัน ระดับจิตวิญญาณขั้นที่สามทะลวง
เป้าหมายของข้าคือทูฟู หมอนั่นแข็งแกร่งมาก ล้มศิษย์แกนกลางด้วยหมัดเดียว
การท้าทายคนส่วนใหญ่มักจบด้วยความพ่ายแพ้ ศิษย์แกนกลางที่อ่อนที่สุดยังอยู่ระดับจิตวิญญาณที่สี่ สำนักเริ่มใช้ระบบจัดอันดับนี้เพียงปีก่อน ระดับจิตวิญญาณที่หนึ่งคือพื้นฐานของศิษย์สายใน ระดับสามทำให้แกร่งกว่าศิษย์ทั่วไป พอถึงระดับสี่ก็สามารถท้าทายศิษย์แกนกลางได้ แต่เป้าหมายของข้าไม่ใช่แค่ศิษย์สายในหรือศิษย์แกนกลาง นี่คือชีวิตที่สองของข้า และข้ามีวิญญาณถึงสามดวง ต่อให้เป็นศิษย์แกนกลาง แค่ผู้อาวุโสคนเดียวก็สามารถทำให้ข้าหายใจไม่ออกได้ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนมีอะไรที่ต้องระวังเวลารับชุดกับเหรียญไหม
เท่าที่รู้ก็ไม่มีอะไรนะ เพราะผู้อาวุโสสายในก็เฝ้าดูการสอบอยู่นี่นา
ลินเฟิง ข้าขอคุยกับเจ้าเป็นการส่วนตัวได้ไหม
คนเดียว
คุยงั้นเหรอ นางจะคุยอะไรล่ะ แค่ช่วยข้าตอนนั้นไม่ได้แปลว่าเราสนิทพอจะคุยกันตามลำพังนี่นา
ลินเฟิง เรามีธุระไปกันก่อนละ
หานหมาน เจ้ามันตัวป่วนจริงๆ
โชคดีนะพี่ชาย
ไปเดินเล่นกันเถอะ
หลินเฟิง เจ้ายังจำครั้งแรกที่เราพบกันได้ไหม
จำได้สิ ข้าเกือบโดนลูกธนูของเจ้าฆ่าตาย
ข้าไม่ยิงถ้าเจ้าไม่แอบมองข้าก่อน
ฮะ ข้าไปแอบดูส่วนไหนของเจ้ากัน
มองอะไรของเจ้าเนี่ย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ